ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมครับ เล้ง ที ที Smile Car ครับ คันนี้นะครับ ตอนนั้นเคยถ่ายไปทีหนึ่งตอนที่กำลังล้างนะครับ อ่ะวันนี้ได้เลิกถ่ายรีวิวให้ดูครับ คันนี้เป็น Teana นะครับ สองสามศูนย์ เจ เอส นะครับ ตัวท็อปที่สุดในในในสมัยนั้นนะครับ ปี ศูนย์เจ็ด นะครับ รถเก่าเราเอามาเราทำเยอะ ทำเกือบทุกอย่างเลยที่มันจำเป็นนะครับ เว้นอย่างเดียวครับ คืออะไรรู้ไหมครับ เรื่องสีครับ สียังไม่ได้ทำฮะ เพราะว่าเราเราเข้าใจว่ารถรถเนี่ยรถเก่าเนี่ยเราเหมือนกับว่าอ่าขุนพลย่อมมีบาดแผลนะครับ รถการใช้งานเนี่ยปีขนาดนี้เนี่ยต้องมีบ้างนะครับ หรือถ้าเกิดลูกค้าท่านใดต้องการให้มันกริปจริงๆ ลองเข้ามาดูก่อนครับว่าเป้าอย่างนี้รับได้ไหมนะครับอ่ะเรามาดูก่อนเลยครับ เราเน้นที่โครงสร้างตามสูตรเดิมครับ ดูโครงสร้างเป็นหลักครับ ดูตะเข็บไม่เจ็บตัวครับอ่าตอบดูก่อนเลยนะครับ นี่ดูตะเข็บประตูอ่าประตูก่อนเลย นี่คือเดิมโรงงานเดี้ยเลยนะฮะนะครับ จะเป็นเห็นว่าตรงริมๆเนี่ยมีบิ่นบ้างเพราะมันเกิดการใช้งานนะฮะ ท่านใดที่กำลังมองหาเทียน่าโฉมนี้อยู่นะครับ ตัวนี้เป็น เจ สามสิบเอ็ด เนาะตัว minor change สุดท้ายก่อนจะข้ามเป็น เจ สามสิบสอง นะครับ ดูตะเข็บตามนี้ครับ สบายใจได้ ถ้าตะเข็บได้อย่างอื่นก็สบายแล้วครับนะฮะ อันนี้เป็นน็อตยึดฝา น็อตยึดประตูหลังนะครับอ่าได้ตามนี้ก็เนียนแล้วครับนะครับ คันนี้เจ้าของเดิมก็ใช้งานจริงๆนะฮะ ตอนเราเอามาเนี่ยมันก็เราก็ทำช่วงล่างไปเยอะนะครับ ยางก็เปลี่ยนใหม่ครับอ่าต่อไปดูประตูหลังนะครับ นี่ประตูหลังเป็นอย่างนี้เลย สีดำน่าจะเห็นยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมันกลืนเนาะนะครับ ถ้าประตูได้ลอนตามนี้นะครับ สบายใจได้แล้วนะครับ ถือว่าโครงสร้างนี่ก็จะเต็มร้อยแล้วครับ รถศูนย์เจ็ด รถศูนย์เจ็ด อ่า สิบเท่าไหร่ สิบห้าปีไหม อายุประมาณสิบห้าปีนะครับ ถ้าบอกไม่เคยไปเบียดอะไรมานี่ยากมากนะฮะ แต่เราเน้นที่โครงสร้าง แต่ท้ายนี่เดิมเดี้ยเลยนะฮะ ของท้ายนี่ นี่ครับ ท้ายนี่คือลอนโรงงานเปี้ยเลยครับ น็อตเนิร์ดไม่มีไขเลยนะฮะ อ่า ลองดูน็อตฝาท้าย นี่จุดดูเลยนะครับ นี่จุดจบนะไล่ไปเลยครับ จุดเริ่มจุดจบต่างๆ อันนี้ฝาท้ายเดิมเดี้ยเลยนะครับ ไม่ได้มีรอยแก้ไขไขออกมาเพื่อทำสีอะไรนะครับ แต่อาจจะเคยก่อนนี้เคยมีทำมาบ้างนะฮะ เราไม่ทราบ เอออ่ะ ทีนี้ดูลอน ดูดูรถเก่าดูควรดูควรเปิดเบ้ายางอะไหล่ดูนะครับว่ามีผุไหมนะฮะ อันนี้เป็นรอยน้ำยานะครับจะเป็นในรถในสมัยก่อนเนี่ยว้ายเลอะเล็บผมดำรถในสมัยก่อนเนี่ยรอยน้ำยาจะเป็นสีครีมประมาณนี้แหละครับนะครับสองฝั่งมีครบ นะครับยังอยู่ดีมีสุข นะฮะ อ่าดูว่าเบ้า เนี่ยเบ้ายางอะไหล่มีผุไหมเนี่ยดูรถเก่านะครับควรดูตรงนี้ด้วย นะครับ แต่คันนี้สบายใจหายห่วงครับท่านใดเข้ามาดูเนี่ยผมเปิดให้ดูเลย นะครับอ่ะมาดูประตูนี้บ้างครับ อ่าดูประตูฝั่งนี้นะครับนี่คือลอนโรงงานนะฮะ นี่เลยครับลอนโรงงาน จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับลอนโรงงาน เปี้ยเลยครับ เอ่อมีมีแฟนเพจบางบางท่านถามผมมาว่า แล้วผมรู้ได้ยังไงว่าเป็นลอนโรงงาน คือคือลอนโรงงานเนี่ยครับมันจะค่อนข้างมันจะเป็นระเบียบ มันจะสม่ำเสมอกันนะฮะ ถ้าเป็นลอนที่ใช้มือคนปั้นขึ้นมาเนี่ยยังไงมันก็จะไม่เปียครับเนี่ยเนี่ยดูนะครับดูความกว้างของเขานะครับ เขาจะกว้างแล้วก็อ้วนเสมอกันตลอดเลยนะครับแล้วก็จะเรียบไม่มีรอยค้อนเคาะนะครับ เนี่ยเหมือนอย่างจุดจบงานเนี่ยครับจะเรียบนะครับ เรียบไม่มีรอยค้อนเคาะเพราะเนื่องจากเครื่องจักรเนี่ยเขาพับเข้าจีบ นะแต่ถ้าเกิดเป็นมือคนเคาะเนี่ยมันจะบุ๊บบุ๊บบับบับนะครับ ดังที่บางคลิปที่เคยมีให้ดูแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวลองมาดูฝาหน้านะครับ คันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดฝาหน้ามีรอยแก้ไขมานะฮะ คันนี้ภายในก็ สวยเกินปีครับ ตอนมาเบาะคู่หน้าก็เสื่อมนะฮะเราก็เปลี่ยนไปนะครับเบาะผ้าเบาะหนังนะครับ แต่ลายไม้ยังอยู่ค่อนข้างครบเลยครับตัวนี้นะฮะ เป็น สองสามศูนย์ เจ เอส นะครับปี สองศูนย์ศูนย์เจ็ด รถอายุ สิบห้า ปี นี่เลยครับ อ่ะมาดู อ่ะเราดู นี่คานหน้านะอันนี้ผม ผมอธิบายไม่ถูกเพราะว่า ถ้าถามผมคันนี้นี่สวยมากเกินปีแล้ว อ่ะฝากระโปรงมีรอยไขมานะครับ เข้าใจผมเข้าใจว่าเขาไขเพื่อแอดจัสอะไรบางอย่างนะฮะเพราะว่าลอนลอนรับน้ำเนี่ยครับคือเดิมหมดเลย นะฮะ อ่าท่านใดที่กำลังมองหาตัว เจ สามสิบเอ็ด ดูลอน ดูลอนซุ้มล้อหน้านะครับนี่คือเดิมเลยนะครับ นะครับสีที่มันหายไปนี่คือพนักงานผมเนี่ยถูแรงเกิน น้ำยามันกัดสีออกไปนะฮะแต่น็อตเนี่ยไม่มีบีบไม่มีบุด สันน็อตนี่ตรงเป๊ะอ่ะดูคานหน้าสติ๊กเกอร์นี่ ไม่มีละอองสีมาเลยนะครับ อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์เตือนไฟฟ้าแรงสูงเพราะว่าหลอดซีนอนจะเป็นไฟฟ้าแรงสูงนะครับ ตัวนี้นะฮะ ดูต่อไปครับแต่ เจ สามหนึ่ง เนี่ยดูง่ายคุณน้ำผึ้งลองถ่ายมาทางนี้นะครับ ดูคานรับแรงต้องมายืนเอียงๆตรงนี้ครับมายืนเอียงทางนี้จะเห็นคาน มายืนทางนี้ครับ นะฮะ ตรงนี้เลยนี่ครับคานหน้าตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวเหล็กเงินเงินเนี่ยครับเป็นคานรับแรงด้านหน้านะครับ อันนี้คือ ตรง curve เป๊ะเลย นะ สบายใจได้ดูชิ้นนี้แต่ถ้าชิ้นนี้มันมีการเคาะมา เราก็ดูคานหน้าต่อไปครับว่ามีการทำไหมแต่เผอิญว่าอันนี้มันตรงเป๊ะมาเลยนะฮะ คาดคะเนว่า อ่าตอนที่ออกเป็นม้าศึกตอนนั้นเนี่ยคงเคยมี การทำสีมาบ้างนะครับอ่าแล้วดูอะไรต่อดู อ่าดูซุ้มโช้คถ้ารถรถรถปีลึกต้องดูเยอะหน่อยครับ อ่าซุ้มโช้คอันนี้คือซุ้มเดิมเดี้ยเลยนะครับไม่มีรอยค้อนเคาะ อาร์ แอล ครบสติ๊กเกอร์ครบ นะครับอันนี้สั่งสั่งอะไหล่ไปแล้วครับเป็นหม้อ หม้อพักน้ำของหม้อน้ำครับสั่งอะไหล่ไปแล้วครับรอของอยู่มันเปื่อยตามปีครับมันเปื่อย นะครับ คันนี้ เราเอามาทำช่วงล่างใหม่นะครับซื้อยางใหม่ใส่เข้าไปเลยนะครับยางใหม่นะครับไม่ใช่ยางเปอร์เซ็นต์นะครับยางใหม่ๆเลยครับคุณน้ำผึ้งลองดูยางนะครับ ภายในเบาะ เราก็ซ่อมแซมแก้ไข ฝ้าเพดานเราก็ทำใหม่ นะครับ ก็ท่านใดที่กำลังมองหา เจ สามหนึ่ง อยู่ครับดูคลิปนี้แล้วเนี่ยเอาไปเทียบเคียงได้ นะครับรอยตะเข็บรอยประตู รอยโครงสร้างเนี่ยครับ ค่อนข้างเดิมเกือบร้อย นะครับแต่ดูตัวจริงเนี่ย ประตูเนี่ยจะมีลักยิ้มกันชนมีรอยถลอกบ้างนะครับ ซึ่งซึ่งเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ ลองมาดูก่อนว่าชอบไหมอะไรที่ผมบอกไปเนี่ยสั่งของแล้วเรารอของอยู่ นะครับ นะดูลายไม้ดู คอนโซลนะครับ
แปดนาทีแล้ว
ใหม่มากยังใหม่อยู่เลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับหรือ ท่านใดที่กำลังมองหา J เจ สามหนึ่ง นะครับตัวนี้เป็น สองสามศูนย์ เจ เอส นะครับ รถสวยนะครับใหม่เกินปี ฝากไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจ นะครับสนใจรถคันในคลิปนี้นะครับติดต่อคุณน้ำผึ้งได้เลยนะครับศูนย์ แปด สาม สี่ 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 เก้า สี่นะครับคุณน้ำผึ้งหรือติดต่อผมก็ได้ครับศูนย์ แปด สาม สอง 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 ห้า สองนะครับผมคุณเล้งนะครับลองดูครับรถทุกคันที่นี่สามารถขับออกถนนใหญ่ได้เลยนะครับ ออกไปวิ่งไกลๆดูความเร็วได้หมดเลยนะครับ เพื่อจะให้ลูกค้าเนี่ยสบายใจตอนซื้อนะครับยังไงฝากด้วยนะครับผมสวัสดีครับ